สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม เอ็น พี Gamer CNX นะครับวันนี้ผมก็จะมาทำน้ำ Sprite นะฮะ ตอนที่ผมทำน้ำโค้กตอนนั้นเหรอ มันก็มีส่วนผสมเดียวกันผมคิดว่ารสชาติมันเหมือน Sprite ผมก็เลยลองทำ Sprite กันเลยนะครับผม อ่ะ สิ่งที่ต้องมีก็คือ มะนาว โซดา น้ำตาลแต่ผมขอใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะ ชอบน้ำตาลทรายแดง ไป ไป เดี๋ยวมา เป็นถ้วยที่ใส่น้ำร้อน เดี๋ยว แป๊บนึง อ่ะ ได้ละน้ำร้อน ตักใส่ไปสักประมาณ นี่โอเค ต่อไป เอาช้อน ให้เห็นอะไรบางอย่างหรือเปล่า ใส่ไปสักช้อนหนึ่ง ใส่ครึ่งช้อนดีกว่า กันหวานไป อ่ะคน น้ำ Sprite ผมจะสีแบบออกจะจะออกสีแบบ น้ำตาลนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นน้ำตาลทรายแดงมันจะออกเป็นสี สีอ้อย ขึ้นมาสิ อืมแป๊บนึงรอละลายอยู่ อืม ก็ อืม ใช้ได้ กินบ่อยจริงๆอ่ะใส่เพิ่ม สักนิดหนึ่งประมาณนี้ อีกนิดหนึ่ง Sprite มันจะแบบ อ่ะเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไป เอาช้อนไปไหนดี ไว้นี่มะนาว ที่ล้างไว้ ผ่าเลยผ่า หนึ่งสองสาม ผ่าโดนเม็ดด้วยว่าเลย อุ้ยน้ำมะนาว อือหือ น้ำเยอะมาก บีบแทบไม่ออก ได้ละชิม หนึ่งซี่คงไม่ หนึ่งซี่ก็แบบ เดี๋ยวนะ ได้มาทำน้ำ Sprite นะ Sprite จะออกหวานใช่ไหม เปรี้ยวไม่ไม่ออกมั้ง น่าจะใช่ ผ่าอีกสักซี่หนึ่ง น้ำมะนาวเยอะมาก ก็คน อืม น้ำตาล เป็น น้ำตาลทรายใส่ นี้ ใส่น้ำตาลนิดนึง อืมหวานดี ชิมอีกรอบหนึ่ง อืม ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ดีต้อง Sprite นะฮะ ถุยอะไรของเราเนี่ย โหน้ำเยอะจริงๆ อร่อยแล้ว น้ำออกสีแบบ แก้วโอ้ เปิดโซดาก่อน หาอะไร ไหนอ๋อเจอละ อุ้ยน้ำ เปิดสิอ๋อเปิดผิดด้านเลย อืม เปิดถูกแล้วนี่หว่า พลาสติกไม่ดี เป็นสนิม เหล็กเป็นสนิมโอเคเปิดได้แล้ว มาเทใส่กันเลย โอ้ อืม เหมือนแบบ อืม ความหวานเพิ่มหน่อยสิ อร่อยแล้ว เหมือนมาก เอาไป อืม สีสิ ขาดอะไรไป ไม่อร่อยอร่อย แป๊บหนึ่งต้องเติมอะไรอีกสักนิดหนึ่งถึงจะเหมือน มันขาดความ ฮาวานไปหวาน อร่อย อืม อร่อยจริงๆใส่น้ำ อื้อหือ สดชื่นมาก ดูสิดูน้ำมะนาวไหลหยดสิ น้ำเยอะจริงๆครับนี่คนนะ กินแล้วสดชื่น ไม่ต้องไปซื้อเลย แค่แบบ โซดากี่บาทเอง โซดาสิบบาท แถวบ้านผมขายสิบบาท แล้วก็มะนาวบ้านผมขายเป็น ห้าบาท ห้าลูกห้าบาท อืม ราคา แต่มันคุ้มนะ เพราะว่ามะนาวได้เยอะ หนึ่งลูกก็แบบน้ำเต็มแล้ว ใช้หนึ่งลูกอ่ะ ก็ประมาณสิบเอ็ดบาทนะ แต่ถ้าเป็นกระป๋องแบบ ของ ไทยน้ำทิพย์จำกัดมหาชนก็ สิบห้าบาทนะ อันนั้นต้นทุนมันสูงนะ ไอ้ต้นทุนเราก็สูงอยู่นะ สิบเอ็ดบาท นะ ปิดฝาโซดา อุ๊ย เดี๋ยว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 ปิดให้แน่นๆ โอเค ถ้าใครจะใส่เพิ่มก็ใส่ได้ ใส่เพิ่ม ใส่ให้หมดเลยก็ได้ โอ้ พุ่ง น้ำพุ่ง โอ้โห ดูนี่สิฮะ แป๊บหนึ่ง ใส่ลงไปในหม้อแป๊บหนึ่ง จะเขย่า ให้เข้ากัน อร่อยแน่นอน ดูสิฮะ ดูสินี่สิฮะ น้ำแข็งลอยได้ โห อืม ต้องเพิ่มอะไรสักอย่างแล้วสินะ มะนาวเปรี้ยวโซดาก็เปรี้ยว อืม ส่วนน้ำตาลก็หวาน <laughs> ผมก็เปรี้ยวเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ จะโยนให้ดู เอาไปไม่ใช่ อ่าเอาขยะ นี่คือเขียงของผมนะ พลาสติก เขียงแบบไม้มัน ถ้าผ่าอะไรไปแล้วมันกลิ่นจะติดแบบแล้วไม่สะอาด ล้างช้อน ล้าง อ่ะ <laughs> เดี๋ยวผมบอกท่านผู้ชมนะ ทำเอง ทำเองง่ายกว่า ซื้อก็ง่ายนะ แต่ ถูกไง อร่อย อร่อย โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ผม เอ็น พี Gamer CNX ก็ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะ พบกันใหม่ สวัสดีครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย